ห้ามซ้ำกันนะจ๊ะ
ฉันก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ และก็ไม่รู้มาไกลแค่ไหน บนทางที่เราสองคน เดินผ่านไป รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอกความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ ก็ไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง ยังรออยู่ไหม รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยหลอก ความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ ก็ไม่ดี อาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างในรวมได้เป็นความหมายคำเดี ยวเท่านั้น วันนี้ฉันร้องให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ
วันนี้เปิด เย่
ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่
ใต้ดวงอาทิตย์
จึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นอย่างนี้
ฉัน
อาจจะ
จะ โปด
พูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง
รุ่นหนึ่ง พูดไม่ค่อยถูกนะ
ทุกทุกอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกที่ข้างใน รวมกันเป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น
ห้ามนอนดึกได้ไหม
วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ คำว่ารักเธอ
เบเบ้ เบเบ้ คำว่ารักเธอ ไอ้คนฟัง อะไรกระปิดกระปอย ก็แกโซกระปิดกระปอย
ไหมไหม
ได้สิแอนมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
โห
โอ้ นี่แกฟังเพลงโซกระปอยจริงหรือเปล่ากันเนี่ย ทุกคนทุกคนมาดูเร็วมาดูเร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว
สองกระปิดเสร็จแล้วจริงหรือเปล่าสวยมากเลยเนี่ยเมื่อไหร่ก็ยังมาต่อยมวยอะไรนะ
ช่างเร็วโกงตรงไหนแกไปปากปั๊มนะฉันเอาเชือกผูกไว้ตรงเนี้ยฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อย
แกสนว่าเหรอดูดิ อ้าวฟังเพลงซ่อนจิตไปคนจน
ไอ้พวกรังแกคนจนรังแกคนจนนี่หว่า ไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหนอยู่นี่
จะไปไหนจะ เฮ้ยพวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออพี่ครับปล่อยผมนะครับผมขอโทษนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วปล่อยผมนะนะนะนี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะไม่คิด
ที่เวลาเราจะมาคำที่ของวงเคลียร์แบบนี้เจ๊ๆเลยยังไงให้ฟังเพลงสิ่งของให้วงเคลียร์ที่สุดเลยก็ไม่ได้สิ่งของหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยพี่ครับพี่ขอร้องครับ
ได้มาร้องขอแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกแล้ว อย่าแจ้งความเลยนะครับนะ
ผมจะฟังเพลงสิ่งของให้วงเคลียร์นะครับให้เปิดเพลงคลื่นแพ้ชนะนะครับ
สัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะพี่ปล่อยผมเลยนะนะสงสารลูกน้องแกเลยนะ
นี่
ให้รู้อะไร
แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอฮะ
เขาไม่มีสิทธิ์จะไปฟ้องภูมิแพ้กรุงเทพเพราะฉะนั้นแกก็ไม่มีสิทธิ์ถ้าแกเองเราเนอะ
อยากเรียกร้องนะ
นอนไปคุยกับภูมิแพ้กรุงเทพที่พยายามไปไกลๆเลยไปไปไกลๆเลยไปเลย
ไป ไป ไปเลยไป ขอร้องนะพี่ปล่อยผม
ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้นภูมิแพ้กรุงเทพเบื่อ